ใต้แป้น Story
สวัสดีครับกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ประเด็นวันนี้ที่อยากจะหยิบยกมาพูดคุยกัน นั่นคือประเด็นของ Ben Simmons มันเหลืออีกไม่กี่วันแล้วอะอีกแค่ ยี่สิบ กว่าวันฤดูกาลใหม่ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ Ben Simmons หัวเด็ดตีนขาดก็อยากจะออกจากฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ซึ่งยังไม่มีแนวโน้มว่าดีลนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าตั้งแต่ในรอบเพย์ออฟที่เขาไม่ยิงลูกนั้นลงไปแล้วก็มีปัญหาคาราคาซังแล้วก็ตลอดทั้งปิดฤดูกาลมีแต่ข่าว Ben Simmons ย้ายทีมมาตลอดแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ยืนกรานแล้วว่าเขาจะไม่กลับไปที่ซิกเซอร์จะไม่กลับไปฝึกซ้อมทีมจะปรับเงินก็ปรับไปจะทำอะไรก็ทำไปยังไงเขาก็ไม่กลับไปที่ซิกเซอร์ ข่าวล่าสุดนะครับที่อัปเดตมาก็คือเพื่อนร่วมทีมคนสนิทหลายๆคนจะบินมาที่ แอล เอ บินมาหา Ben Simmons เพื่อมาง้อ Ben Simmons ในรายนามนี้เป็นข่าวลือนะครับจะมีโจเอลเอมบิดโทไบแอสแฮร์ริสมาทิสไทบูนสามคนนี้จะบินนะครับมาหา Ben Simmons เพื่อกล่อมให้ Ben Simmons เนี่ยกลับไปเล่นให้ทีม แต่ว่าข่าวอัปเดตต่อมาก็คือ Ben Simmons ก็บอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องมายังไงเขาก็ไม่อยากทำให้เพื่อนเสียความรู้สึก เขาตัดสินใจไปแล้วยังไงชาตินี้ก็จะไม่กลับไปเล่นที่ซิกเซอร์อีกแล้ว นี่คืออัปเดตล่าสุดของ Ben Simmons นะครับแล้วก็นี่คือผู้เล่นหนึ่งคนที่มีปัญหาแบบนี้ในอดีตก็เคยมีเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีเดวิสตอนอยากย้ายไปเลเกอร์หรือว่าเจมส์ฮาร์เดนหรือฤดูกาลล่าสุดหรือว่าจิมมี่บัตเลอร์ตอนย้ายจากมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟนะครับเคยมีเหตุการณ์แบบนี้แต่ว่าของ Ben Simmons เนี่ยมันจะยากหน่อยเพราะว่า Ben Simmons เนี่ยต่อสัญญาระยะยาวนะครับเขามีสัญญากับทีมถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และก็ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็น All-Star ติด All Defensive แล้วก็โอ้โหสถิติเจ้าตัวไม่ได้แย่นะครับ สิบห้าจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย แปดจุดหนึ่ง rebound เจ็ดจุดเจ็ด assist เจ้าตัวเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาแบบนี้เขาเป็นคนที่มีมูลค่าในตลาดเทรด ซึ่งทีมไหนจะมาเทรดด้วยเนี่ยต้องมีของมาให้ซิกเซอร์เนี่ยมากพอเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่า Ben Simmons เนี่ยมีมูลค่านะครับไม่ใช่มีมีมูลค่าแต่ว่าการที่ Ben Simmons ทำตัวแบบนี้มูลค่าเขาจะตกลงผลงานในเพย์ออฟเขาก็แย่อยู่ละซึ่งทีมที่อยากจะมาเทรดด้วยเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเอาตัวดีๆมาแลกมันเลยทำให้ดีลนี้มันไม่เดินไปไหน ข่าวออกมาว่าถ้า Ben Simmons จะเทรดจริงนะครับ รายงานจาก The Athletic นะครับ บอกว่าถ้า Ben Simmons จะเทรดฟิลาเดลเฟียเนี่ยเขาอยากได้ สี่ draft รอบแรก หรือตัวผู้เล่นระดับ All-Star หรือสามารถปรับลดหย่อนอะไรกันตามความเหมาะสม นี่คือมูลค่าของ Ben Simmons ซึ่งใครล่ะจะเอาผู้เล่น All-Star ไปแลก ใครล่ะจะเอาสิทธิ์ draft รอบแรก สี่ สิทธิ์ แล้วก็ของปรับแต่งนิดหน่อยไปให้ซิกเซอร์ แล้วก็มูลค่าของ Ben Simmons มันตกลงอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครอยากไปแลกด้วย แต่ว่าซิกเซอร์นะวันนี้เขาก็ไม่อยากให้ทีมเขาเสียหาย ตัว Ben Simmons ยังมีสัญญาระยะยาว เขาไม่ทำอะไร Ben Simmons ก็ไปไหนไม่ได้ แล้วก็ซิกเซอร์เนี่ยทำทีมเพื่อเป็นแชมป์ ดีลตรงนี้มันเลยไม่ลงตัว นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Ben Simmons ที่ณวันนี้อีก ยี่สิบ กว่าวันจะเปิดลีกอยู่แล้ว แต่ว่าดีลของเขาเนี่ยไม่มีการขยับเขยื้อนเลย มีแต่ปัญหาดราม่าอย่างเดียว สื่ออีกหนึ่งเจ้านะครับ Sport Illustrated นะครับ ได้เอาคอลัมนิสต์ทั้งหมดเลยเนี่ยออกมาวิเคราะห์ดีลนี้ โดยผมจะสรุปเป็นหลักๆให้ฟังจะได้ไม่ต้องไปนั่งฟังซ้ำนะครับ คอลัมนิสต์หลักๆเนี่ยบอกว่า Ben Simmons สิ่งที่จะต้องทำก็คือไปติดต่อพอร์ตแลนด์เทลเบลเซอร์ เอา Ben Simmons แลกกับลิลลาร์ด เขาบอกว่านี่คือดีลที่ดีที่สุดที่ซิกเซอร์ควรจะทำนี่คือจากเหล่าคอลัมนิสต์นะหลายคนคิดแบบนี้ ให้ไปเทรดกับลิลลาร์ดเหมาะสมที่สุดมูลค่าแลกกันได้เอาซิมมอนไปเอาลิลลาร์ดมาอาจจะแถมอะไรให้ลิลลาร์ดซะหน่อยแล้วก็ซิกเซอร์การได้ลิลลาร์ดมาตอบโจทย์แน่นอนมีลิลลาร์ดมีเอมบิดมีไทบูนมีตัวอื่นๆ ทีมพร้อมจะลุ้นแชมป์ ส่วนพอร์ตแลนด์เทลเบลเซอร์ได้ Ben Simmons ไป แล้วก็เอาไปเล่นตำแหน่งอื่นก็ได้ไม่เล่น point guard ก็ได้เอาไปเล่น power forward วงในอะไรก็ว่ากันไปดีลนี้ก็ดูเป็นดีลที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับในคอลัมนิสต์เนี่ยวิเคราะห์ให้ดีลนี้เป็นอันดับหนึ่ง ส่วนอีกหนึ่งดีลทีมที่ สองสาม คนเนี่ยโหวตก็คือสเปอร์ เขาบอกว่าสเปอร์เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรไปแลกให้ซิกเซอร์ก้าวไปสู่แชมป์ แต่ว่าถ้าตอบคำถามว่าซิมมอนควรไปไหน เขาบอกว่าสเปอร์คือที่ที่เหมาะกับ Ben Simmons Ben Simmons ตอนนี้จิตกำลังเสียจิตกำลังป่วยโดนสื่อเล่นงานอย่างหนักคุณย้ายไปอยู่สเปอร์เป็นทีมตลาดเล็กสื่อไม่ค่อยแตะต้องคุณจะได้ชุบชีวิตการเล่นบาสกลับมาใหม่อีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งมุมมองที่คอลัมนิสต์อีกหนึ่งคนให้ความคิดเห็นไว้ว่าการที่ Ben Simmons ย้ายไปที่สเปอร์เนี่ย เขาเนี่ยจะได้อยู่กับถูกทีมโค้ชป๊อปเนี่ยเป็นคนปั้นคนเก่งมีทีมงานที่สอนชูตได้ดีคาวายเนี่ยตอนแรกก็ยิงไม่แม่นก็โดนปั้นจนยิงแม่นได้ใครหลายคนยิงไม่แม่นโค้ชป๊อปเสกให้ได้ถ้า Ben Simmons มาอยู่ที่สเปอร์นี่อาจจะเป็นการชุบชีวิตเขากลับมาเกิดใหม่อีกหนึ่งครั้งแม้ว่าเขาไม่ได้อยากไปที่สเปอร์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้าถามคำถามว่าไม่ได้ถามว่า Ben Simmons ควรไปไหน ถามคำถามว่าแล้วซิกเซอร์ควรทำอย่างไรกับ Ben Simmons หลายคนบอกว่าเทรดเทรดทิ้งไปเถอะ แต่ว่าอย่าไปเทรดกับสิทธิ์ draft สิทธิ์ draft เนี่ยสี่สิทธิ์เนี่ยที่คุณตั้งไว้เนี่ยอย่าไปใช้อย่างนั้น มันไม่มีประโยชน์ สิ่งที่คุณควรทำก็คือเทรดไอ Ben Simmons ไป แล้วไปเทรดกับผู้เล่นที่มี potential มีความสามารถที่จะทำให้ซิกเซอร์ก้าวไปสู่แชมป์ คอลัมนิสต์หลายคนเห็นตรงกันว่าซิกเซอร์ควรหาผู้เล่นที่มีใจอยากเล่นให้ซิกเซอร์และเป็นผู้เล่นที่มีคุณสมบัติมีความสามารถพอที่จะพาซิกเซอร์เป็นแชมป์นี่คือ step ต่อไป อีกหนึ่งคำถามสุดท้าย Ben Simmons ในวันเปิดฤดูกาล เขาจะได้เล่นบาสไหม หลายคนคิดตรงกันว่าดีลของ Ben Simmons เนี่ยต้องใช้เวลาเปิดฤดูกาลไปแล้วประมาณ สามถึงสี่ นัดกว่าจะกลับมาเล่นได้ เขาคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้น แล้วก็ถ้าสิ่งที่ซิกเซอร์จะทำจากนี้ไปเนี่ยคือ ถ้าไม่ได้ดีลที่เหมาะสม ได้ดีลขยะมาไม่เหมาะสมกับตัว Ben Simmons เขาก็อาจจะไม่ปล่อยตัว Ben Simmons และก็มีคอลัมนิสต์อีกหนึ่งคนให้ความคิดเห็นไว้ได้ดีมากๆ เขาบอกว่าสิ่งที่ Ben Simmons ทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย และอดัมซิลเวอร์อาจจะไม่เห็นชอบกับสิ่งที่ Ben Simmons ทำ อาจจะมีการลงโทษหรือว่าการเพิ่มกฎอะไรที่มากขึ้น เพื่อบีบให้ Ben Simmons อยู่ในกรอบอยู่ในเกณฑ์ ไม่งั้นอนาคตเขาจะควบคุมนักกีฬาใน เอ็น บี เอ ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นที่น่าสนใจมากๆ เอาล่ะสำหรับดีลนี้เป็นเรื่องที่พูดยากมากๆ ซิกเซอร์ก็อยากทำทีมไปสู่แชมป์แต่ว่าจะปล่อย Ben Simmons ไว้อย่างนี้มีสัญญาระยะยาวอยู่ แต่ใครจะไปรู้ Ben Simmons อาจจะทำพิษต่อซิกเซอร์ก็ได้ มีผู้เล่นแต่ไม่สามารถใช้ได้อาจจะเป็น toxic ในทีม อาจจะเป็นมลพิษ อาจจะเป็นอะไรเป็นปัญหาในทีม ต้องดูต่อไปว่า Ben Simmons จะจบยังไงนะครับ แต่ว่าหลายมุมมองหลายความคิดเห็นมันน่าสนใจ เลยหยิบยกมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ